ราศีที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเกณฑ์ลงจากคานคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี เมถุน และ กรกฎครับ
จะเห็นได้ว่า ในสองราศีหลักที่น่าสนใจ มีเกณฑ์ได้เจอคู่รัก คู่ใจที่เคยร่วมบุญร่วมวาสนาแปลว่ามีโอกาสที่จะสมหวังสมใจ ทั้งถูกต้องตามกฎหมายและตามประเพณี จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุน ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีที่แล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปปลาย จนถึงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปลว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์สมหวังลงเอยในความรัก สิบเจ็ด มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้ว จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวราศีกรกฎ ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตามีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาลงเอยในความรักลงจากคาน อันเนี้ยได้สมใจด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราศีที่มีเกณฑ์ลงจากคานได้แก่ชาวราศีมิถุนและชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
ด้วย มีโอกาสทั้งสองราศีเลย
เออหรือว่ายังไง
ตอนนี้ทั้งกรกฎและเมถุนนะคะ มีเฮหนูเล็กมีแฟนแล้ว แล้วของของโก้ล่ะลูก
ก็
ก็มีก็มีแฟนคบอยู่แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบจะแต่งงานอะไรนะฮะ
อุ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
ไม่ใช่พี่เพื่อนอ้าว
เฮ้ย ปฏิเสธแบบมีความสุขด้วยอ่ะไม่ได้ปฏิเสธแบบไว้เนื้อไม่เขาเรียกอะไรนะไว้หน้าเลยนะ
ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่ไว้หน้าพี่เลยอะ
เราเคยคิดไหมเป็นทะเลเป็นอะไรเป็นยังไง
เคยคิดไว้ไหมมีภาพมีภาพ
ถ้าถ้าถ้าให้คิดจริงๆก็ก็มีค่ะมีอยากหนูชอบทะเลและชอบดอกไม้แต่ว่าก็ยังยังไม่รีบค่ะไม่รีบเลยจริงๆ
แบบ อืม
เพราะว่าต้องดูแลพ่อแม่เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ก็ไม่สบาย แล้วก็พ่อสบายดีค่ะ
อ๋อครับ
เรื่องแรกมีผลงานอะไรคะไหนลองฝากคุณผู้ชมได้ติดตามชมกันได้
เอ่อค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมี on air เร็วๆนี้ค่ะเรื่องนางร้ายซัมเมอร์
อืม
แล้วก็ในสวนขวัญค่ะทางช่องสามหมดเลย
อืม โอ้นี่เข้ามาละครเต็มตัวเลยตอนนี้
อืมเล่นละคร
แล้วก็ซิทคอมก็ติดตามชมกันได้ส่วนของน้องโก้นะคะก็ได้
ค่ะ
ครับ
บอกไปทั้งเรื่องของงานเพลงแล้วก็งานละครก็ติดตามกันได้ข้อนี้ตอบถูกไปเจ็ดคนเอาทั้งเจ็ดคนนั่นแหละมีใครบ้างอาจารย์ลิง
อืม อืม ครับมีบูบูนะครับมีคุณโก้เองนะครับมีพี่ตั๊กมีอเล็กมีหนูเล็กมีคุณบอลแล้วก็มีน้องแจ็คครับ
มาจับธงกันเลยจ้ะ
อืม
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ค่ะอ่าเรามาดูกันนะคะว่า เจ็ด ท่านนี้ใครจะได้เงินขวัญถุงจาก เอ ไอ เอส ไปอ่าไหนพี่จิพี่ลิงคะจับธงนะคะ
อ้าว
อ่าเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ จับไว้อย่าเพิ่งดึง
คนละหนึ่งคนละหนึ่งหยิบไปเลย
คนละหนึ่งครับเชิญครับ
ไม่มีคนจับ
อ่า
โว้แกมาจับอันเดียวกับฉัน
โอเค ได้แล้วนะหนึ่งสองสาม ใครครับ
เฮ้ย อ้าว เห็นไหมเห็นไหม
ดวงดี
ดวงดีที่สุด
เออเหมือนที่หมอรักบอกเลยนะ
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะน้องโก้รับเงินขวัญถุงจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ
เออคนเรา
ว่าน้องโก้จะมอบให้กับสุภาพสตรีต่อ
ใช่แล้ว
มุกเคิม
เออ
พี่คะอันนี้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ้าว
ถ้าคนเราฉลาดเราจะรู้ว่าสีทองเนี่ยถึงจะได้
อันไหนได้
อันที่แตก
อ้าวพี่ว่าหนูโง่เหรอ
ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดแหมคนสวยๆ
เนี่ยมาครั้งแรกน่าจะได้อ่ะไม่น่ารักเลย
อีกแปดราศีเราจะมาดูกันในอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างของปีห้าเจ็ดอีกแปดราศีที่เหลือนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองท่านสิบสองราศีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ แล้ววันนี้นะครับ ท้ายรายการอาจารย์ลักษณ์นะครับก็มารอฟันธงเรื่องของดวงเมืองให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะครับ
และขอขอบคุณลูกโป่งสวยๆจากบอลลูนอาร์ตค่ะ อาทิตย์หน้ากลับมาติดตามการพยากรณ์อีกแปดราศีที่เหลือค่ะวันนี้ลาไปก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับรายการศึกสิบสองราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิทธิพลของเสาราหูเล็งดวงชะตาโหนทั่วแผ่นดินวิเคราะห์ว่าดวงเมืองแตกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าเราเจอภัยพิบัติมาตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มหาภัยพิบัติที่เกิดจากน้ำแล้วเรามาเจอเหตุเพศภัยอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เป็นปรากฏการณ์ของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแผ่นดินประการหนึ่ง และที่สำคัญก็คือว่า มหาภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอันเกิดจากธรรมชาติอันเกิดจากมนุษย์ยังจะปรากฏอยู่จนตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปวงชนชาวไทยให้เชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าประเทศไทยมีพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบุรพกษัตราบุรพกษัตรีพระบารมีของพระมหากษัตริย์เจ้าจะคุ้มครองรักษาเป็นฉัตรแก้วกั้นเกศหากปวงชนชาวไทยยึดมั่นใน ศาสนาที่ตัวเองศรัทธาและเคารพนับถือภัยที่เกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟ จะแก้ได้ด้วย การมีธรรมะจะลดและทุเลาเบาบางลงไป หรืออาจจะรอดหรือผ่านพ้นแบบไม่น่ากลัว ภัยที่ผมกลัวมากที่สุดที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือหนึ่ง ภัยที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวหรือแผ่นดินแยกสามารถผ่านพ้นได้ด้วยรักสามัคคีจงรักภักดีและยึดมั่นในการสร้างคุณงามความดีและบุญกุศลครับ
โพลิพัทจัดให้